สวัสดีครับ สวัสดีชาวพีดีไซน์ครับ วันนี้ผม พามาดู ตู้ซับ สิบ นิ้ว หลัง ท้าย ของ ฟอร์จูเนอร์ นะครับ อ่า คันนี้เข้ามาทำดอกเดียวนะครับ เขามีกลางแหลมมาแล้วทีนี้ก็ มาปรับ ใส่ซับนะครับเขาใส่ bass box มาแหละ ก็เอา bass box ออกนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น power สี่ channel หนึ่งตัว นะครับ ก็ มีดอกซับ สิบ นิ้ว แล้วก็ตู้ แล้วก็สายไฟที่เพิ่มเข้ามานะครับ อย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คันนี้ก็ ใช้ front เดิมที่แปลง ที่แปลงสัญญาณออกมาครับ ก็เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะ ดอกเดียวบอกเลยว่า <laughs> ดีครับ เผลอดีกว่าสองดอกแบบ ยี่ห้อนั่นๆด้วยนะ เออ เดี๋ยวลองฟังดูครับ ก็อย่างรุ่นแบบนี้ต้องปิดท้ายอยู่แล้วครับ ฟัง เปิดท้ายมันก็จะได้อยู่แต่ว่าเสียงมันก็ เบสมันก็จะไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก นะครับ เพราะมันเป็นตู้ปิด อ่ะเดี๋ยวลองฟังดู คันนี้ก็ใช้เป็นซีดีเดิมฮะ ที่แปลงอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังดูครับ กลางแหลมครับเป็นกลางแหลมเดิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็อยากฟังเบสก็หูฟังเลยครับ ตัวนี้เขาจะมีซับวูเฟอร์นะฮะที่บอก สามารถเปิดปิดได้ นะครับ แล้วก็เปิดได้
ของพี
แล้วก็สามารถ
่
ปรับ high pass
มันไม่ มี
low pass ได้นะครับ อันนี้ผมปรับไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ
รัก
แล้วก็สามารถตั้งความถี่ของเบสได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ
แค่ดอก
นะครับ
ผักตบชวา น้อง ของพี่ นั้นย่อมมี สักเนื้อกว่า หลง รักเธอเป็นบ้า น้อง จะว่า พี่บ้า ก็ยอม บ้า พี่บ้าที่สุด พี่ขอพูดอย่างไม่ อ้อมค้อม บอกตรงๆว่าพี่หลงรักดอกพยอม ไม่ได้แต่งงานกับแม่เนื้อหอม พี่ขอลาตา รัก ของพี่ คงไม่มี วันแน่นอน ลืมไม่ลืมลงง่ายรักจนตาย ยังไม่ ลืมเลือน
อ่ะประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ พอดีไม่ได้สตาร์ทเครื่องครับ ร้อนแล้ว <laughs> ก็อย่างว่าครับตัวนี้ที่ผมเคยบอกไปนะครับ มันก็สามารถ ปรับความถี่ ของกลางแหลมแล้วก็เบสได้นะครับ แหลมก็คือปรับความถี่ ได้นะครับ แล้วก็ high pass ได้ แล้วก็ low pass ได้นะครับ ก็ที่แปลงออกมาที่บอกไปนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับคันนี้ ฟอร์จูเนอร์ สิบ นิ้วดอกเดียวครับผม